ตอนนี้นะคะเรามีผ้านวมทั้งหมด สอง รุ่นนะคะคุณแม่แม่รุ่นนี้ก็คือรุ่นที่คุณแม่คุ้นเคยกันดีเลยนะคะ ก็คือ Cloud Comforter รุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นที่เราทอแบบ gloss นะคะ ที่เราใช้ไส้ผ้านวมเนี่ยเป็นตัวใยธรรมชาติดูปองนะคะ เราทอแบบโปร่งนะคะ แล้วก็ยังมีคงความนุ่มสบายอยู่นะคะคุณแม่ความหนาเนี่ยจะหนาน้อยกว่าตัวรุ่นใหม่ของเรา ซึ่งอันเนี้ยเหมาะกับห่มได้ทั้งตอนช่วงกลางวัน หรือว่าอากาศอาจจะไม่ได้เย็นมากสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังจะวางขายเลยนะคะ คุณแม่ก็คือรุ่น Dreamer คุณแม่จะเห็นได้ว่าการทอผ้าของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ แต่เรายังคงใช้เป็นตัวใยไผ่เหมือนเดิมนะคะ คุณแม่ทอเป็นแบบเหมือนชุดเครื่องนอนแบรนด์แบบพรีเมียมเลย ก็คือว่าจะให้สัมผัสที่นุ่มมากกว่าเดิม แล้วก็ให้ความสบายกับผิวน้องมากกว่าเดิม เหมาะกับใช้เป็นชุดเครื่องนอนในเวลากลางคืนได้อย่างดีค่ะคุณแม่ ไส้ด้านในตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็น soybean นะคะ จะทำมาจากถั่วเหลือง เขาสามารถป้องกันไรฝุ่นได้ แล้วก็จะช่วยเรื่องฝุ่นต่างๆ เหมาะกับน้องที่เป็นภูมิแพ้ แล้วก็จะให้ความอุ่นมากขึ้น ความหนาเนี่ยเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราจะคงคอนเซปต์เดิมหนา แต่ไม่ร้อนไม่อบระบายอากาศได้ดีเหมือนเดิม ให้ดูชัดๆเลย สอง อัน เห็นไหมคะ การทอผ้าแตกต่างกันจริงๆ ตัวนี้นะคะ จะทอแบบแน่นเป็นเหมือนผ้านวม ชุดเครื่องนอนเลยค่ะอันนี้ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะใช้ feeling เดียวกับผ้าอ้อมของเราก็คือทอแบบโปร่ง